เตโช ชายยโตภวังชายมังคลังตาโตโลกังสุขังพลัง อวาหะวิวาโหชัยยะมหามงคลวันนี้แม่นวันอาทิตย์ที่21กุมภาพันธ์ ขึ้น10 ค่ำเดือน 4พุทธศักราชผ่านล่วงแล้ว2564วัดสาการ วันดีถีอมุตโช ตกใบนี้แม่นตกไม่จันขันใบนี้แม่นขันไม่แก้ว
ตัวเล็ก
ผลน้ำแล้วพ่อแม่ผลแปลงแล้วจังได้แต่งผ้าขวัญ
เอา เนี่ยไปใส่บายสีลูก แล้วก็หนูขยับไปแล้วเอาไปวางบนบายสี หนูจะถือไหม
อยู่สลอนสายลายนี้ตั้งฝ่ายผูกแขนแหวนใส่กอย
แค่เอาแค่เออ นั่นแหละนั่นแหละ
ปาดหน่อยใส่สังวาน มองคนกานันป่าเสดผลแก้วเกิดน้ำผ้าวาสนา มาทรงให้ลูกหลานโลละได้สมดังปรารถนา บุพเพบุญญาตาสันนิวาคำโมมาแต่ความดีบารมีอยู่ทรงเป็นยอดฟงความเพียร ใจเสถียรมาพ่อนางหน่อยนอกาลยานี้งามโสภีสีสาซ้อน เนื้อเกี่ยงอ่อนคมขำมวยผมดำสีสง่า ได้น้ำว่านางสาวสศิลักษ์พลอยหนุ่มบุญไทยไล่ทรงอยู่ได้พบโคสมใจ บนใจไล่เพื่อเที่ยวได้เจ้าบ่าวน้ำว่า นายพีรพงษ์เกลียงเกล่าวผู้เป็นผัวแก้วผัวควันจบกระบวนทวนที่พวกน้องพี่ปีดา บุญนำพาทรงอยู่บ่ได้มีหัวโปปัญญา ได้ภรรยาอันงามคงใสองตองจัญญา บุญนำพานั้นเอกได้พิเศษมงคล ได้อาราธนาพระสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์คำสอนของพระพุทธเจ้า ให้สำเร็จดังคำกล่าวเอาทุกสิ่งอัน ทางนายพีรพงษ์เกลียงเกล่าผู้เป็นเจ้าบ่าวบุญจองน้ำสู้ อีกทั้งยอดพระทูนางสาวสศิลักษ์พ้อยหนุ่มเสมอดังลาภยศตันละเสริญสุข ลาขอให้ลังเทียมมาอยู่ทุกเมื่อทุกการทุกวันตามจีรังติงติการ เหิงเย้านั้นเสืบต่อไปก็ผู้เถิ ด มาบาดนี้ตกลายนี้แต่ความปีดีสีวิเศษ ป่าโลภเหตุแห่งมงคลการ มองคนงานการสมรสบ่หลีกลดประเพณี และได้ทำการเล่าวสีเพื่อให้เป็นมังคลังดีอันประเสริฐผลแก้วเกิดสมภาร จังได้พากันขวนขวายหาอาหารมีหลายหลาก สามพาพาความทุกสิ่งอัน มีทั้งผู้พันแหลมอาเก็บเฝ้าวังเหตุเต้าดา มาลาหอมวัวเนาเข่าต้มกล้วยบายสีมีทั้งไข่หน่วยดีเกี่ยงปอด มีทั้งกากุลาไก่ตัวปอกแต่งใส่ตอกสวยรวย งามห้วยห้วยเหล่ากองแก้วใส่ผ้าควันสับป่าอาหารมีหลายหลาก หาได้ว่าประมวลมาแต่งใส่ผ้า นอควันไว้ถึงเสือใส่งามดี มีสีใส่บ่อเสา มาบาดนี้ก็จึงได้ไปอาราธนาเอาอาจารย์เจ้าผู้สลาด มานั่งสาดเส้นเอินขวัญฟาลาสี สี สีสีมือนี้ แม่นมือสันวันดี เป็นวันดีที่อมตะโชคประสิทธิโยพร้อมลักษณา ข่อยผู้ตาก็จึงได้มาสู่ข่อยผู้ปูก็จึงได้มาหา ตามภาษีภาษาข่อยนี่เป็นผู้เฒ่ามากาเว้าเซินเอิ้นควัน ว่า พาลานโนยาสา เซินเอาทั้งควันลา พาลกา น้อยอ่อนอ่อน เซินเยิง โอ้ย เซินเอาขวัญทอนเท้าให้ไว้เฝ้า ให้เต่ามา ให้เต่ามา โอ้ย ข่อยจะเซินเอาขวัญอ่อนหน่อยลาอ่อนตีนแดง เซินเอาขวัญนางเพ่งให้ดวนมายาสา เซินเอาทั้งขวัญตา ขวัญต คิ้วโกงโกง ขวัญเจ้าพักกาละแงงข้างบ้านโอ้ยนานแล้ว ให้เต้ามา ให้เต้ามา โอ้ย ว่ามาเยอะควันเอ๋ย โอ้ย ขวัญเจ้ามาหอดแล้วแก้วแก้นนี้สดใสดอกแน่เด้อ ให้ผิวพรรณสดใสอ่อนละไมละมุนเนื้อ เจ้าผู้เหือสำเภาแก้วสินำแนวได้หมดส่วนพระลาบุญยิ่งล้วนเกี่ยวส่วนบ่อนายนี้ นับตั้งแต่มือนี้ให้มีโชคมหาชัยผู้แน่เด้อ ให้ผิวพรรณสดใสดังมาโนหมายแม่น บุญน้ำแหนแม่นน้ำหอยน้ำห้อยสุบาทยางผู้แน่เด้อ หวังสิเก็บก่อสร้างหลายข้างว่าป้องแปว ขอให้เป็นลำแก้วคาคุณเฮือนผู้แน่เด้อ ขอให้เฮืองโมลีเรื่องคดีให้ใส่แจ้ง พลาแห้งบนล่องห้องนิมนต์ลำคาสถิตอยู่คำพระศาสนาลือซาอยู่จนคนย่องว่าทั่วแดน หมดทุกทั้งเขตแว่นแม่ธรณีได้พึ่งสีใบบุญนอพระคุณบุญลำ ขอพระพุทธคุณน้ำคำคุณพระธรรมเอ๋ยน้ำทรงคุณพระสงฆ์องค์ยอดเยี่ยมให้เทียมข้างอย่าห่างคิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยอดยิ่งสถิตอยู่นอแดนใด จงประสิทธิ์พระพรชัยกระดังใจหมายมุ่ง น้ำพระดงทวนให้สดใสทวนทั่ว ลมโพใสใบทวนทั่วโอ้ยปลายรวม ว่าแม่นสู่ทางพระลาสาง จงอย่าเลือน โอ้ยว่ามาเยอะควันเอ้ยขวัญตกอกกะให้พากันออก ขวัญตกป้องกะให้พากันโลก ขวัญตกหู กะให้พากันพ้น ขวัญเจ้านี่อย่าได้ไปอยู่ซ่อนในห้วยดอกแก้มปูแก้มปลา ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย โอ้ ย ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยขวัญผู้เป็นคำนั้นให้เจ้ามาเยอะเว้นไว้ขวัญผู้เป็นหวัดและเป็นไอ
มัดเอาขวัญลูก
ให้เจ้ามาอยู่หวนเฮามีทั้งขวัญผู้เท่าเท่านั้นในคอยซักไม่คอนคอยตามหลังมาอยู่จุ่มและจุ่มจุ่มว่าเด้อเด้อขวัญเอ๋ยหมานำทางเป็นคนทองหมานำทองเป็นคนทาง
นั่นน่ะ โมเมนต์เอาเสือกนะมัดเอาขวัญลูก
หมานำทางเป็นกล้วยไม่ห้วยหวังน้ำหนา
เข้าไปเออ มัดเอาสองคนนั้นน่ะ
ละบาทว่าน้ำล้นห่วย ขอให้ขวัญเจ้านี่คอย ลอยมาเยอะ โอ้โห ละบาทว่าน้ำท่วมภูท่วมดอยขวัญเจ้าได้ขี่เหือไม่เหี่ยว ลาลมพัดสีกิ้วกิ้ว โอ้ยลมพัดสีกิ้วกิ้วขันขวัญเจ้า ให้เต่ามา ให้เต่ามา โอ
เจ้าบ่าว้เลย
ยว่ามาเยอะขวัญเอ้ยให้ขวัญเจ้านี่นะ มากินเส้นป่าตัวโตทอคอนาคให้ขวัญเจ้านี่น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 ามากินเส้นป่าโตทอคอเหือ
ฝั่งนี้บอกให้แม่มัดให้ลูก
ให้ขวัญเจ้านี่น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 ามากินเส้นป่าตัวโตทอคอมา ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย โอ้ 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 ยบาดว่าฮอดเดือนหก ฝนตกมาจี้จนขวัญเจ้านี่จากสิไปอยู่ส้นสายทางเฮือนไปป่องลองผู้ใดเดียดอกขวัญเอ๋ย
เอาให้ทั้งพี่เพิ่นมัดเอาให้เพิ่นมัดให้เพิ่นมัดให้ทั้งพี่เพิ่นมัด เออ
ขวัญเจ้าเด้จากไปยืนยืดเยือยคันเฮือนเจ้า เพื่อนผู้ใดนั่นดอกนาขวัญเอ
ผูกเอาขวัญลูกไว้หน่อยเขาเรียกขวัญแล้วรับขวัญลูกไว้หน่อยเขาเรียกขวัญแล้วเออ
๋ยโอ้
รับเอาขวัญไว้มัดไว้มัดไว้ทั้งสามคนนั่นแหละ
โอ้ ยว่าดังนั้นแล้วจึงหมายเอาฝ่ายอ้อมแก้วมงคล
มัดคู่ซ้อนด้วย
บุญคุณดีงามดูอาจผูกแขนลากเอาขวัญ ว่ามาเยอะ โอ้ย ท่านแม่นผูกเบื้องซ้ายขอให้ขวัญพวกหมู่เจ้านี่มาเยอะ ท่านแม่นผูกเบื้องขวาขอให้ขวัญพวกเจ้านี่อยู่ ให้เป็นคู่ยังสองให้ปองดองฮักหออยู่น้ำพอคุณเฮือนหลายปีเดือนให้เจ้าได้ลูกน้อยทั้งไผ่คาแลเงินคำมีผู้นำเงินล้านมีผู้ให้บ้านหลังงามมีหน้าทำพันให้มีหมูหมาเป็ดไก่สร้างมาแลหัวคุ้ยนอนตื่นสวยให้เจ้าได้เงินล้านออกจากบ้านอย่าได้มีศัตรู ให้มีผู้ซอยสู้ขนหาบมีโศกลาบเงินน้องได้เข้าของเต็มอังให้เจ้าได้นั่งเป็นเศรษฐี สองสามีจงควรคู่ให้เจ้าทั้งสองจงอยู่ถาวร ย่ำกินนอนยาอึดจากของเหลือหลากโภชนาอาหาร มีลูกหลานเต็มเหลือหลากยาอึดจากแนวใด ให้ไปไว้มาคองให้ท่านได้ทองศีลธรรมจมมั่มมั่มไหวพระเจ้าให้ได้เป็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าทั้งสอง ให้ได้คล้องคู่ยืนน้ำตามจีรังติงติการเหิมเย้าน้ำเสืบต่อไปก็ปูเถิด ว่าแล้วตั้งแง่ตั้งแต่ในกาลนี้หนีเมื่อนา พวกเจ้ายาดาพ้อยเสียสี ให้พวกเจ้าถือไม้เท้ายอดทองถือกระบองยอดเพชร ให้พวกหมู่เจ้ามีโลกแต่บ้านมีหลานเต็มเมือง คำเครื่องยาได้พ่อให้พวกเจ้ามีอายุยืนยาวยาได้สั้นมันให้พวกเจ้ามันปั่นงามเขากวางมันให้พวกเจ้ามันปั่นทางหมูถอกเทือนมันให้พวกเจ้ามันปั่นทางสังหงมันให้พวกเจ้ามันปั่นปูนสังโลมันให้พวกเจ้ามันปั่นก้อนหินแดง
อะไร ไม่ผูกแค่นี้ผูกเรียกขวัญเฉยๆผูกเป็นผูกเอาพิธีขวัญ
แข่งให้พวกเจ้าแข็งปานก้อนหินลาดสูงเทียมบาทเขาสะเมน ไงเพียงต่อ ขอให้ขวัญพวกหมู่เจ้านี่ยาได้หัก ไงเพียงหลักขวัญพวกเจ้านี่ยาได้คนยาได้มนเสียงตอง
เดี๋ยวเมื่อให้พิธีผูกขวัญที่ใส่ตังค์อะเดี๋ยวค่อยใส่แต่อันนี้ผูกเรียกขวัญ
ยาได้หมองเหมือนเก่ายาได้เก่าเสียสี ให้เจ้าบ่าวนายที่ละพงเกียงเก่าเจ้าสาวนางสาวศักดิ์ศรีรักพ้อยหนุ่มที่ได้แต่งงานในมือนี้วันนี้มีตั้งแต่อายุวันนั้น มีสุขังพลังขอให้ตั้งเที่ยงมั่น สองทานจงเจริญ ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย โอ้ย สาธุสายโท นะโมเม ชยมังคลัง ชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทพิโปคะเร อภิเสเกสัพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุมุทิตังสุกโตสุมโหโตจสุยิทังพระมัญจริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตเต ปทักขิเนนะโมเมสัพพะเทวนังสัพพะคระหจเทวนังสุริยันจะปะมุญจะทะสสิภุมโม จะเทวานังวุโทลาพังวิสติชีโวสุกะโรจะมหาลาพังโสโรราหูเกตุจะมหาลาพัง สัพพะพะยังเวนสันตุสัพพะทุกขังเวนสันตุสัพพะโรคังเวนสันตุลักขณาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวา มังปะยันตุสัพพทาเอเตมังคละเตเชนะสัพพะโสถี พระวันตุเต สา ธุ ทีนี้ ท่านใดที่ว่างช่วยยกนะครับขวัญข้าวออกไปวางโต๊ะข้างนอกนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเลื่อน